คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ในฟ้าสวรรค์ความสัตย์ซื่อของพระองค์ไปถึงเมฆความรักมั่นคงของพระองค์ประเสริฐสักเท่าใด ลูกหลานของมนุษย์เข้าลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ พระเจ้าทรงประทานความรักมั่นคงของพระองค์แก่ผู้ที่รู้จักพระองค์ และความรอดของพระองค์แก่คนใจเที่ยงธรรม ในพระองค์นั้นไม่มีเงาของความปรวนแปรพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงยุติธรรมสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานความคิดของพระองค์แก่ข้าพงหลายซึ่งเป็นความรู้ที่ได้ช่วยข้าพงหลายสามารถดำเนินชีวิตใหม่ได้อย่างถูกต้องตรงตามน้ำพระทัยของพระองค์ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอยอมรับว่าไม่ได้เข้มแข็งดีพร้อมหรืออวดว่ามีความรู้ของพระเจ้ามากกว่าคนหนึ่งคนใด เพราะข้าพงหลายรู้อยู่แก่ใจตนเองดีว่ายังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ หลายครั้งหลายคราที่มีผิดมีพลาดจนกระทั่งได้ตกจากระดับอันควรล้มลงในความบาปอย่างไม่ควรจะเป็น และได้ยกอวัยวะไปใช้ในการกระทำดูหมิ่นพระดำรัสตักเตือนของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงฝึกใจของข้าพงหลายให้แกร่งเป็นใจที่ยำเกรงต่อพระองค์มากกว่าที่เป็นอยู่ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนของปีใหม่และวันนี้เป็นวันแรกของเดือนที่สอง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเร้าใจพี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคนมีความกระตือรือร้นอย่างต่อเนื่องในการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อขอให้เกิดการฟื้นฟูจิตวิญญาณที่ถาวรท่ามกลางประชากรของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟที่มาจากพระองค์ทำลายความคิดและความรู้จอมปลอมต่างๆซึ่งมาจากใจที่ล่อลวงให้หมดสิ้น และขอให้ข้าพงหลายทุกๆคนร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยของประทานของแต่ละคนที่มีอยู่ต่างคนต่างก็มองในส่วนที่ดีของคนอื่นอยู่เสมอตามพระดำรัสสั่งสอนของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพงหลายได้พบกับคนที่กำลังจะรอดเพื่อจะได้ประกาศเป็นพยานและขอพระองค์ทรงประทานความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆซึ่งข้าพงหลายได้รับผิดชอบอยู่ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน